คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทีมงานเปิดภาพเมียหลวงขึ้นมาหน่อยชื่อว่าคุณเมย์คุณเมย์มาตามหาสามีชื่อว่านายจีตานอายุ 46 ปีเอาภาพเมียหลวงขึ้นมาก่อนนะด้วยความเคารพทำไมต้องเรียกว่าเมียหลวงคือวันนี้เรารู้เรื่องเธอมาเนี่ยเพราะน้องแนนสกิตตีไปตามเรื่องนี้มันช็อก แบบชนิดที่ว่าเหมือนฟ้าผ่ากลางใจผ่ากลางใจอันที่หนึ่งคือผัวติดอยู่ในตึกผ่ากลางใจอันที่สองก็คือเธอเดินเท้าเนี่ยนะฮะมาจากเมียนมานะฮะ4 วัน 4 คืนแล้วถามบอกพี่แล้วพี่มายังไงทีมงานเปิดภาพสามีเขาหน่อยนี่ฮะก็ต้องถือว่า
อันนี้ลูกมีลูกหนึ่งคนครับ
มีลูกหนึ่งแล้วก็ผัวหนึ่ง
ภาพสามี
มีภาพสามีไหมทีมงานเปิดจอมอนิเตอร์ภาพมอนิเตอร์ผมหน่อยดิ ขอดูจอมอนิเตอร์ด้วยนี่ฮะอันนี้ก็คือจอเนี่ยน่าจะเป็นลูกชายจอแทสนะฮะผัวเขาชื่อว่าจีตานอายุ 46 ปีไม่แน่ว่าผู้สื่อข่าวได้ส่งอ๋อน่าจะส่งแค่รูปลูกมามั้ง มีด้วยนี่ผัวด้วยนี่ผัวฮะ
นี่ฮะนี่ ภาพสามีฮะ
ก็คือ
จีตาน
หายตัวไปทั้งคู่คุณผู้ชมเชื่อไหม วันนี้ที่เราตามเนี่ยเพราะหนึ่งคือต้องชื่นชมหัวใจเมียหลวงเธอเดินเท้า4 วันนะฮะถามบอกแล้วมายังไงเดินยังไงอ่ะจากเมียนมาเธอบอกว่าบ้านพักเธออยู่ที่ทวายเธอเดินเท้ามาตั้งแต่30 มีนาพอรู้ว่าผัวติดอยู่ในซากตึกเธอบอกว่าเดินลัดเลาะป่าและข้ามเขา4 วันเต็มจนกระทั่งมาอยู่ตรงที่บริเวณเมียนมาแล้วก็ข้ามมาตรงกาญจนบุรี มี การเก็บค่าแรงจากเธออีก 12,500 บาททีมงานเอาภาพตอนเธอติดต่อประสานงานขึ้นมาก่อนฮะยังไม่ต้องเปิดภาพตอนเอามาแย่ปากภาพนี้ไม่ใช่ความสำคัญของข่าวฮะ กลับไปที่ภาพตอนเขาประสานงาน ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นที่เสียเงิน 12,000 เนี่ยนะฮะเธอบอกว่าพอเธอรู้ข่าวว่าสามีติดอยู่ในนั้นแล้วก็ลูกชายปรากฏติดต่อไม่ได้วันนี้ถามบอกแล้วมาถึงเนี่ยนะฮะเดินเท้า4 วันจ่ายเงินไปอีก 12,500 บาทสุดท้ายถามว่าแล้ววันนี้มาทำไมเธอบอกอยากให้ตรวจ DNA สิ่งที่เธอช็อกที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะปรากฏเธอเจอเมียคนที่สองของผัวอีกคุณผู้ชมฮะตอนที่เธอเดินทางมาถึงเธอบอกว่าที่ช็อกเลยก็คือรู้ว่าผัวมีเมียเบอร์2อยู่ที่ไทยอีกหลายปีที่ผ่านมาลูกคนโตที่สูญหายและลูกสาวไม่เคยยอมบอกให้แม่รู้ แล้วเธอบอกกับเราว่าไงรู้ไหมเธอบอกว่าฉันคือผู้หญิงที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องและยังไม่หย่า คือเอาจริงเห็นใจมากมันจะมีภาพอันหนึ่งทีมงานของนักข่าวต่างจังหวัดเขาส่งภาพมาด้วยที่เป็นสติงเกอร์สำคัญภาพที่เมียหลวงร้องไห้มันจะมีอีกชุดหนึ่ง นี่ภาพนี้สำคัญ ดูภาพหน่อยนะฮะและอยากให้ฟังเสียงเมียหลวงก็คือเดินเท้า4 วันมาโป๊ะแตกผัวดันมีเมียน้อยอยู่ที่ประเทศไทยลูกก็ปิดข่าวและลูกก็ติดอยู่ในตึกอีกเปิดเสียงอันนี้ก่อน
เขาก็เปิดนิ้วไง
หนูกินข้าวก็ไม่ลงกินได้ก็ไม่ได้ ซึ่งร้องจะนอนก็ไม่หลับร้องไห้จะทุกวันเลย พูดจะไม่ออกแม่มาเกแล้วอายุ 85มีแม่ลูกก็แม่ไม่อยากให้ลูกเลย
อย่างเงี้ยค่ะ คือ น้าน่ะ เขามีแค่ลูกชายคนเดียวแล้วก็ลูกสาวสอง ใช่แล้วก็ แม่ยายแม่ก็แก่แล้วที่เขามานี่ก็คือลำบากทิ้งไว้แม่คนเดียวแล้วก็ลูกเล็กคนเล็กสุดท้องคนเดียวก็ทิ้งไว้บ้าน ใช่ เขาก็มาเดินทางมานี่อย่าเห็น
คือนาทีที่ทางเมียหลวงนะครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงและจะเห็นว่าตรงจุดนี้เพื่อจะไปตรวจ DNA หลังจากนั้นน้องแนนสิกิตรีเลยเข้าไปสัมภาษณ์ทางด้านเมียหลวงอีกรอบหนึ่งเนี่ยฮะอันนี้คือตอนมาแล้วแบบร้องไห้เพราะว่า คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหม คนเราอ่ะห่วงผัวกับห่วงลูก2ชีวิต4 วันเต็มนะฮะเดินจากประเทศตัวเองมาเกาะถึงชายแดนข้ามฟากจ่ายอีก 12,500 บาทปรากฏพอมาถึงที่นี่เอ้ามีเมียน้อยมาเซ็นด้วยเขาก็งงบอกเอ้าแล้วเมียน้อยมาเซ็นได้ยังไงตอนนี้ประเด็นคือใครจะรับเงินเยียวยาแต่เธอยืนยันว่าเธอมีทะเบียนสมรสล่าสุดวันนี้เธอตกใจเนี่ยนะฮะว่าทำไมถึงมีเมีย2 คนและก่อนหน้านี้เธอกำลังกังวลเงินเยียวยาจะตกเป็นของใครในกฎหมายไทย อันนี้น่าคิดเข้าใจว่าถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยยังไงเมียหลวงต้องได้แต่เขาคือเมียนมาผัวเขาก็คือเมียนมาแต่เมียน้อยน่าจะเซ็นไปเรียบร้อยระบุตัวตน ล่าสุดวันนี้เธอก็เลยบอกว่าจากเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยหากพบร่างผัวและลูกเงินเยียวยาจะต้องกลับมาเป็นของครอบครัวและที่สำคัญคือตอนนี้อยากรับร่างของสามีและลูกโดยไวแต่ยังไม่เจอใช่ไหมตอนนี้
ยังไม่เจอฮะลูกแล้วก็สามียังคงหายไปอยู่เบื้องต้นเองเขายืนยันบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วจะรับร่างสามีและลูกกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันอีกทีว่าจะมีการเชิญดวงวิญญาณในพื้นที่ตรงจุดนี้ด้วยหรือไม่และจะกลับไปที่ประเทศเมียนมานี่คือคำยืนยันของเมียหลวงฮะ
วันค่ะ4 วันเดินทางนี่ที่นี่4 วันค่ะ
เดินคนเดียวหรือว่ามีเพื่อน
คนเดียวค่ะ คนเดียวจ้ะ
คนเดียว
จ้ะ
มี
ไม่จ้ะไม่คนพามา
เดินขึ้นเขามา4 วัน 4 วันที่จะมาถึงประเทศไทยค่ะ
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวมันมาลูกเจอกับเซ่อเซ่อในอย่างนี้แหละไม่กลัวเลย
มีลูกทั้งหมดกี่คน
3 คนค่ะ
คนที่สูญหายนี่ลูกคนโต
คนโต
คนเล็ก
คนโตน่ะคนผู้ชาย คนเล็ก
คนโตที่สูญหายลูกคนโตและเมื่อกี้ลูกคนที่สองลูกคนที่สาม
อยู่บ้านค่ะ
ภรรยาอีกคนของสามีพาเราไปตรวจ DNA เหรอคะ
ตู้ไม่ยังไงขอตัวละแหละเนี่ย
มาพูดเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
ค่ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะ ที่มียาอยู่ก็ไม่รู้เลยหนูจะตกใจหมดเลยมาหารอให้นะตัวทีพีนะ
เราไม่รู้มาก่อนว่า
แล้วก็
เขามีคนที่
นะคะ ค่ะ ก็ หนูแฟนกันทุกเดียวกลับบ้านมาค่ะ
ให้ทุกเดือนแล้วก็กลับบ้านบ่อยๆเขาต้องส่งตังค์ให้ทุกเดือนอยู่แล้วเขาไม่รู้ว่าคือมีเมียใหม่
ส่ง กลับบ้านไปค่ะ งาน บอก
แกก็คือ ใจมันก็อยู่ที่นี่อย่างเดียวแกก็สู้เพื่อลูกแกก็เลยเดินทางมาข้างข่าวมา 4-5 ลูก
เจ้าตำรวจเลยมานาตัดวานาอย่าแม่เลย นาลาดวาแต่มีอย่าแม่เลยอย่างเงี้ย
เจ้าหน้าที่บอกว่า ได้ช่วยเหลือทุกวิธีฐานที่จะไม่ต้องกลัวอะไรคือ ของลูกชายก็คือแม่ได้ใช่ไหมของสามีก็คือลูกสาวได้จ้ะเขาคุยอย่างเงี้ย
ครับนี่ไทยเรายังน่ารักมากนะเพราะเห็นบอกว่าเธอห่วงมากว่าศพผัวกับลูกจะยังไงอันนี้ด้วยความเคารพเพราะว่าเธอมั่นใจแล้วว่าสามีกับลูกเนี่ยน่าจะยังไงก็โอกาสค่อนข้างยากเธอเลยบอกว่าถามเจ้าหน้าที่ไทยว่าสุดท้ายผัวกับลูกจะต้องแบ่งกันยังไงระหว่างร่างสองร่างเห็นบอกว่าผัวเนี่ยต้องให้เป็นของลูกสาวคนกลางใช่ไหมส่วนลูกเธอต้องได้ก็คือเธอเป็นเมียหลวงแล้วจริงๆเมื่อวานเนี่ยที่มันโป๊ะไหนเล่าดิมันคือยังไงเมื่อวานเราไปเจอเขาทีหนึ่งแล้วไอ้แล้วไง
คือ ใช่คือเขาเพิ่งเดินทางมาถึงแล้วเขาเล่าว่าเขาเดินเท้า4 วันก็บอกหุยเป็นกำลังใจให้แล้วเขาก็จะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ต่อปรากฏว่าที่มาที่ไปก็คือเขาจะไปโรงพยาบาลแล้วก็จะไปตรวจเรื่องของ DNA ปรากฏคุณหมอแจ้งว่า มีคนมาตรวจไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ้าว โทษนะแล้วเมียน้อยทะลึ่งอะไรไปตรวจด้วยเมียน้อยก็ไม่ได้มีลูกกับเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เขาบอกว่าลูกคนกลางที่บอกเป็นลูกสาวอ่ะกับลูกชายที่หายตัวไปคือลูกคนกลางตอนนี้รอดออกมาแล้วลูกคนกลางไปตรวจ
อ้าว
DNA ไปก่อนหน้านี้แล้วและลูกคนกลางอยู่กับภรรยาเบอร์ที่2
ลูกคนกลางคือลูกของเขาไหม
ลูกของพี่เขาใช่ฮะ
แล้วก็ไปอยู่กับเมียคนที่สอง
ถูกแล้วไม่เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง
อ้าวตายแล้วแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นล่ามใช่ไหมที่บอกว่าเขาเดินข้ามเขาสี่ลูกเพราะเขารักลูกกับผัวมากสุดท้ายกลายไปว่าตอนแรกเนี่ยที่ความแตกเอาง่ายๆเลยเพราะอยากจะตรวจ DNA หมอบอกไม่ต้องตรวจแล้ว
มีคนมาตรวจแล้ว
มีคนมาตรวจชิงก่อนเธอแล้วก็เลยไล่บี้ไปว่าใครชิงก่อนเอ้ากลายไปว่าลูกชายใช่ไหมเอา
เป็นลูกสาว
ลูกสาวแล้วปรากฏว่าสุดท้ายไล่บี้ไปลูกสาวเดินมากับเมียน้อยของพ่อ ล่าสุดวันนี้เพื่อความเป็นธรรมอีกเหมือนกันก็เห็นใจเธอเราไปเจอกับน้องหวีนะฮะน้องหวีคือเมียเบอร์2ของพี่จีตาลเราก็ถามบอกหวีหวีมายังไงเดี๋ยวเปิดภาพหวีกับพี่จีตาลขึ้นมาคู่กันหน่อยหวีว่ายังไงบ้าง
หวีวันนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกน้อยใจมากเลยคือที่ผ่านมาเนี่ยคบหากับจีตานก็คือคนที่สูญหายไปเนี่ยตอนที่เขามาอยู่ที่กรุงเทพมาทำงานก็จริงๆแล้วก็คบกันมาเป็น10 ปีนะอยู่กินกันชันสามีภรรยาแล้วเขายืนยันว่ามีหลักฐานทุกอย่างตลอด10 ปีแต่ยังไม่ขอส่งให้กับช่อง 8
ไม่แล้วจดทะเบียนเขาจดที่เมียนมาไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ้าแล้วเธอมีหลักฐานอะไรอ่ะเพื่อความเป็นเมีย
อาจจะเป็นหลักฐานที่ว่าใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
อย่ามาบอกนะว่าจดทะเบียนได้ในไทยด้วยนะฮะ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าคุณหวีนะบอกว่าตัวเองเนี่ยจริงๆนอกจากสามีของก็คือคุณจีตาเนี่ยที่คนหายเนี่ยเขาบอกลูกคนโตที่สูญหายไปก็มาพักอาศัยอยู่กับเขาด้วยลูกสาวคนกลางก็มาพักอาศัยอยู่กับเขาด้วยที่เป็นลูกติดของสามีเนี่ยตอนมาอยู่กินกันเนี่ยก็แบ่งเงินกันใช้หนูเองก็ดูแลสามีเป็นอย่างดีเวลาได้เงินมาก็มีการเอาให้เขาใช้ด้วย
กำลังจะบอกว่าตัวของพี่คนที่สองก็กำลังยืนยันว่าฉันดูแลลูกของฝ่ายชายด้วย
ถูกต้อง
และลูกฝ่ายชายก็รับรู้ว่าฉันก็คงจะเสมือนกับเป็นผู้มีพระคุณ เอาซวยเลยแล้วคราวนี้จะยังไงล่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นเขายืนยันว่าเขามาโดยชอบธรรมอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเมียเบอร์2ด้วยนะฮะว่ามาอย่างถูกต้องเพียงแต่กฎหมายบ้านเขาเนี่ยคุณก็คงต้องไปฟ้องที่เมียนมาส่วนของไทยเนี่ยเขามาอยู่กับผัวของเมียหลวงเนี่ยก็คือที่เมืองไทยดังนั้นเขายืนยันว่าถ้าในส่วนของเมืองไทยเขามาอย่างถูกต้องและยังไงต่อ
ถูกต้องฮะ นอกจากนี้เขาบอกว่าเชื่อไหมตอนที่ตัวกลางไปตรวจ DNA เนี่ยตั้งแต่วันแรกเขาเองก็พาลูกสาวนั่นแหละลูกสาวคนกลางอ่ะไปตรวจสอบ DNA ตั้งแต่ทราบเรื่องว่าตึกมันถล่มเพราะอาคารแห่งนี้เพื่อนของเขาเป็นหัวหน้างานเขาเป็นคนฝากงานให้กับผัวแล้วก็ลูกติดของผัวไปทำงานที่ตึกสตง.พอเกิดเรื่องเขาก็เป็นคนดำเนินการเรื่องเอกสารตั้งแต่วันแรกไปติดต่อรับร่างของสามีไปติดต่อหาลูกชายของสามีและพาลูกสาวคนกลางไปตรวจสอบ DNA ก่อนแล้วเขาบอกเขาน้อยใจมากวันที่เมย์เดินทางมาถึงที่กรุงเทพจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกให้ลูกคนกลางอ่ะไปบอกเมย์ก็คือแม่นะ
เมียหลวงอ่ะใช่ไหม
ว่าเนี่ยใช่บอกเมียหลวงว่าเขาเองเนี่ยเป็นเมียอีกคนนึงนะแล้วมาอย่างถูกต้องหวังดีตลอดปรากฏว่าลูกไม่ยอมพูดอะไรลูกนิ่งๆแล้วก็กลับไปหาแม่ก็คือเมย์ส่วนตัวเขาเองก็กลายเป็นเรื่องเป็นราววันนี้แหละตอนที่เมียหลวงเขาจะติดต่อขอรับร่างว่าอยากจะเอาร่างกลับไปที่เมียนมา
อ้าวเหรอ เอ๊ะสุดท้ายนักข่าวเราได้ถามทางด้านของสาวเบอร์2มาสุดท้ายว่าร่างจะยกให้ใคร ไม่ได้ถามอีก
ยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้มาฮะ
นี่ฮะแต่ก็ยืนยันว่าณขณะเดียวกันตัวเธอเองเป็นคนพาลูกของฝ่ายชายไปตรวจ DNA เธอให้การช่วยเหลือครอบครัวของฝ่ายชายที่ติดอยู่ในตึกอย่างเต็มที่
ส่วนนั้นหนูไม่ขอตอบเขาเป็นคนส่วนเองเชื่อนั้นเรื่องส่วนตัวของเขาเอง
อ่า ค่ะ
หนูไม่รู้อันนี้ว่าเขาจะส่งกันยังไงอะไรแบบไหนหนูไม่ก้าวก่ายค่ะ
อืม
หนูไม่เคยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขา
ค่ะแต่ว่าตอนที่พี่จิตาเนี่ยมาอยู่กับตัวเองก็คือเขาก็เอาลูกชายมาอยู่ด้วย
ใช่ค่ะทั้งลูกชายและลูกสาว ก็อยู่กับหนูอยู่กิน
อ๋อลูกสาวคนนี้
ใช่ค่ะ แต่พอเขาเจอลูกสาวแม่เขาเจอแม่เขาเขาก็ไม่ได้อะไรกับหนูเลยไม่คุยไม่พูดไม่ถามไม่บอกหนูสักคำว่าแม่หนูมาแล้วนะหนูจะไปหาแม่นะไม่มีเลยค่ะเขาไม่ใยดีกับหนูเลย
เราก็เลยรู้สึกแบบ
หนูก็ลึกใช่ค่ะ เหมือนกับเขาเฮ้ยเราคือใคร ที่มาอยู่ตรงนี้จุดนี้เรามาเดินเรื่องตรงนี้เราทำไปเพื่ออะไรตอนแรกหนูทำได้ทั้งสองคนหนูทำให้หมดเลย แต่เขาไปบอกกับกล้ามว่า หนูไม่ดำเนินการอะไรให้ ทำงานที่นี่ได้1 เดือนค่ะ หนูมาทำงานอยู่นี่ก็เหมือนกันค่ะหนูทำได้4 วัน หนูมาทำได้แค่4 วันจากนั้นมาพี่บีไม่ให้หนูมา
อืม
เพราะว่าการเดินทางมันไกล
ค่ะ
ลุกแต่เช้ากลับก็ดึก
อืมแล้วหลังจากที่ ตึกถล่มอะค่ะเรามีการดำเนินการอะไรบ้างในฝั่ง
ก็หนูก็เดินเรื่องเดินอะไรพาเขาไปแจ้งความพาเขาไปตรวจ DNA แล้วหนูก็แจ้งเรื่องประกันสังคมหนูก็ทำเอกสารไปขอกับบริษัทมาทุกอย่างแล้วค่ะอยู่กับหนู ลูกสาวเขาก็เพิ่งทำ เอกสารได้ อยู่กับหนูหนูเป็นคนค่าใช้จ่ายอยู่กับหนูหมด
อืม ทางภรรยาอีกคนเขาบอกว่ามีการจ่ายค่านายหน้าประมาณ 12,500
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะเขามายังไงแม้แต่มาคุยกับหนูก็ไม่มีมาสอบถามเรื่องว่าหนูดำเนินการไปถึงไหนแล้วก็ไม่มี แต่อันนี้ก็เรื่องของเขา
ผู้ชมครับปรากฏว่าทางน้องเบอร์2เห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามาเขาตัดสินใจจะยกร่างของฝ่ายชายคืนกลับไปยังเมียหลวง
ครับ
คือเขาจะไม่ยุ่งแล้ว
ไม่ยุ่งแล้วฮะ
เพราะว่าฝ่ายชายก็เข้าใจว่าตอนนี้ด้วยความเคารพจริงๆน่าจะเป็นผู้ที่สูญหายแล้วโอกาสมันค่อนข้างลดหรี่แต่มุมนึงก็อย่าไปซ้ำเติมเบอร์2เขาเลยนะเพราะเรื่องนี้เอาจริงเบอร์2เนี่ยน้องแนนใช่ไหมที่ไปนั่งคุย
ครับ
ต้องบอกว่าเบอร์2เนี่ยแหละเป็นคนประสานเรื่อง DNA เป็นคนตามเรื่องให้ทั้งหมดแล้วสุดท้ายพอเมียหลวงกลับมาเนี่ยลูกของฝ่ายชายก็ไม่บอกเขาอีกจนกระทั่งมันกลายมาเป็นข่าวสังคมก็เข้าใจแหละยังไงก็เห็นใจเมียหลวงเดินเท้า4 วันข้ามเขามาเพื่อจะมาตามหาร่างผัวแต่สุดท้ายพอตรวจ DNA ไม่ได้ก็เลยมารู้ความจริงว่าเอ้าผัวมีอีกคนนึงส่วนเบอร์2ก็ยืนยันว่าฉันพร้อมจะหลีกทางถ้าอยากเอาร่างผัวเธอคืนกลับไปที่ประเทศก็ให้เอาไปส่วนฉันก็ขอยุติความสัมพันธ์เพราะผัวเธอเองก็คงจะโอกาสค่อนข้างจะยากถ้าจะกลับมาแบบอยู่กินกันต่อจากนี้ อ่ะจบเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะ